สวัสดีครับพบกับผมร้านล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับวันนี้เรามี X-Max เข้าใหม่อีกคันนะครับเป็นรถปี 2021 นะครับผม แต่งให้หล่อๆเลยนะครับเดี๋ยวมาไล่กันที่ของแต่งในส่วนของชิ้นแรกนะครับ ชุดสีนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะเป็นสีเทานะครับ SP นะครับแต่งลาย SP นะครับหล่อๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสีเทา ชุดสี 100% นะครับผมเป็นชุดสีแท้เดิมนะครับทำสี 100% นะครับแล้วก็ชิวหน้าเป็นชิวแต่งนะครับพร้อมขาชิวมีเนียมนะครับผมล้อนะครับเราทำเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ สีรถกับสีล้อนี่เข้ากันได้อย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็รถเครื่องเดิมนะครับคันนี้โหลดหน้าประมาณ3นิ้วนะครับ ส่วนเบาะนะครับเราเปลี่ยนให้เป็นเบาะปาด ตอนเดียวนะครับนั่งแบบ คนตัวเล็กๆนะครับ ก็คือสามารถขาถึงนะครับขับคันนี้ง่ายเลยนะครับหรือว่าใครไม่ชอบเบาะแบบนี้นะครับมาเลือกและเปลี่ยนใหม่ได้นะในวันที่จะรับรถนะครับเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เราเบิกตัวท่อนะครับเป็นท่ออาคานะครับคอไทเทเนียมนะครับแล้วก็โช้คหลังเป็นโช้คแต่งนะครับ แล้วก็รถเป็นเครื่องเดิมนะครับ มีอุดสวิงอาร์มีเนียมนะครับ ลายดาว5แฉกนะครับผมแล้วก็ชิ้นดำนะครับเป็นชิ้นดำเงานะครับด้านข้างแล้วก็ด้านหน้านะครับผม สภาพรถสวยเลยนะครับแล้วก็ครอบ ตุ๊กตาแฮนด์นะครับเป็นเคปล่านะครับ รถสภาพหล่อๆเลยนะครับรถเป็นรถเครื่องเดิมนะครับ อันนี้หม้อกรองเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูสักหน่อยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว จะลองสตาร์ทฟังเสียงให้ทุกท่านฟังดูนะครับผม รถเครื่องเดิมนะครับเช่นเคยครับจะติดง่ายแบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องเงียบนะครับควันไม่ไหลข้างไม่หอนนะครับ เราเช็คเครื่องของรถทุกคันให้อย่างดีนะครับผมแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับกรองน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะครับเพื่อความสบายใจแล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นของรถนะครับผมลูกค้าซื้อไปก็เอาไปขับเติมน้ำมันหล่อๆเลยนะครับรถเครื่องเดิมๆแบบนี้นะครับสตาร์ทติดง่ายปัญหาไม่มีแน่นอนครับ แล้วก็รถเรา คัดมาทุกคันนะครับ เช็คทุกคันนะครับก่อนที่จะจัดส่งอยู่แล้วนะครับ ลูกค้านะครับซื้อสดจัดไฟแนนซ์เรามีบริการทั่วประเทศไทยนะครับ อายุงานประมาณ4เดือนเงินเดือนประมาณ 10,000 บาทนะครับก็ออกรถกับทางร้านได้แล้วนะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถปี21แท้นะครับผม ร้านตั้งอยู่หลักสี่กรุงเทพนะครับสนใจนะครับติดต่อได้ที่บ้านฟ้านะครับล่ำซำพรีเมียมไบค์นะครับเพจล่ำซำพรีเมียมไบค์หรือติดต่อที่บ้านเขียวนะครับ ID ล่ำซำ888นะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากไว้นะครับคิดจะซื้อ X-Max สักคันหนึ่งนึกถึงล่ำซำพรีเมียมไบค์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ